สวัสดีจ้ะพี่น้องจ้า มาเลยค่ะ กินข้าวกับแม่น้อยค่ะ วันนี้กินข้าวกับอะไร กินข้าวกับลาบปลาดุกจ้า เป็นตาแซ่บบ่คะ ลาบปลาดุก ผักกับเฮาก็สิมีเยอะแยะ สะระแหน่ ผักชี อันนี้อิหยังเนาะ สะเดา <laughs> บักเขือ หอมแดง พริกสดนะจ๊ะ นะจ๊ะ ตาแซ่บบ่จ๊ะ นี่เนาะ แม่น้อยก็สิกิน มื้อนี้ลาบปลาดุกแห้ง ลาบปลาดุก ลาบปลาดุกย่าง บ่แม่นปลาดุกแห้ง โอ้ย หิวหลายจนสมองเสื่อมแล้วพี่น้อย ปะ บ่เว้าหลาย อย่าห่าง มือสั่นตับๆ อยู่ -7 องศาค่ะ ข้างนอกเนาะ -7 องศา ข้างในก็อุ่นอยู่ มันมีเครื่องเฮ็ดความอุ่น ข้าวเหนียวหุงเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความแซ่บ เอ้า เนี่ยมันเข้ากัน มันได้ลองกล้องของหยังก็ iPhone 14 เด้อค่ะ สิรอดบ่ สดเกินเหตุ กระเดาแพ็คละ 100 กว่าบาท นี่ละแพ็คหนึ่ง ได้บ่กี่ยอด บ้านเฮา 10 บาทพายเซ่ <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะได้ซื้อกินเนาะ ลาบปลาดุกนาย่าง แซ่บแซ่บ หอมหอม หอมกลิ่นข้าวย่าง <coughs> โอ้ย ตาย ยำถืกบักพริกสด จวดเลย ปลาย่างก็แซ่บเด้อพี่น้อง ปลาอิหยังก็ได้ที่ย่างเอามาลาบได้หมด ตำๆจักหน่อย เติมน้ำออกใส่น้ำปลาแดก ยำถืกบักพริกหั่น ปลาดุกน้ำปลาหวาน สะเดาน้ำปลาหวานเนาะ บ่ทันได้คิดอยาก มื้อหน้าก่อน ผักเน้นๆ แล้วก็คุยลาบ ยำถืกข้าวคั่วหอมหอม สามซ่าใจอยากกินฮอดก้านมันพุ่นล่ะ <laughs> ยำบ่ขาดพี่น้อง โอ้ย เผ็ด เคี่ยวพริกออกก่อนบ่ไหว ลวกก็สิแซ่บแบบหนึ่ง สดก็แซ่บแบบหนึ่ง แล้วแต่ผู้มัก ก้อยขมๆ มันก็ผักสะเดาเนาะ ผักเม็ก ใบบักกอก มันเข้ากันคัก บักลิ้นฟ้า มันเป็นแนวคักๆ โอ้ยพายุ หิมะหมุนติ้วติ้วอยู่พี่น้องเอ้ย เมืองไทยเฮาลางหม่องละเริ่มหนาวละ เบิ่งในข่าว แต่ว่าสิหนาวพอได้ใส่เสื้อกันหนาวบ่พี่น้อง บ่เอาแล้วพริกสดแค่ออกเผ็ด โอ้ยแซ่บ เฮ็ดเป็นถ้วยตักเอา ปานนั้นเพิ่นยังเอาลูกพริกลูกโดดมาใส่อีกเด้ ขาดเอื้อมขนาด เฉพาะพริกหั่นนี่พังตะพังตาย กินข้าวแล้ว พักผ่อนให้เต็มที่ เพราะว่ามื้ออื่นแม่ใหญ่น้อยกับพ่อใหญ่สิได้ฉีดวัคซีนโควิด ของแม่น้อยเข็มที่ 5 ของพ่อใหญ่เข็มที่ 6 ค่ะ ตอนนี้เขาเริ่ม 50 ขึ้นไปก่อน พอเบิด 50 ขึ้นแล้วบัดนี้เขาก็สิ 40 ลงมา แต่ว่าบ้านเฮาฉีดบ่พี่น้อง ฉีดกันแค่สี่เข็มเลยเนาะ สามหรือสี่ สามหรือสี่เข็ม ใส่หอมแดงห่อจั่งซี้แล้วก็ตักโบงเอา แซ่บโพด คุยคำใหญ่ๆ เตะบักพริกออก เผ็ดเกิน หายลง หายลง เผ็ดแล้วก็น้ำมูกเหี่ยเลยบัด กินยากอยู่ยาก ขอกินหลังไมค์ก่อนพี่น้อง แซ่บแท้แน่นอน สุดยอดค่ะ ไปแล้วจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายจ้า